สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันกันนะ ว่ามันตัวอะไรก็ไม่รู้ต้องมาดูกัน มา มาเริ่มกัน อาจจะปั้นไม่สวยนิดนึงนะ ไม่เป็นไร คนกันเองไอ้เหี้ย ปั้นคนตัวนี้กันนะ มันไหมอะเป็นไร ปั้นงูกัน อะไรนี่ เถียงกันตั้งแต่เช้า ไม่ใช่เช้าดิ เฮ้ย อะไรกลมๆติดอยู่ตรงนั้น สวัสดีเพื่อน อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> โทษโทษโทษ เห็นแค่นี้ก็บุญแล้วเนาะ ไปปั้นต่อ ไม่ <coughs> ทำเสร็จเดี๋ยวจะบอกแค่นี้ก่อน เสร็จแล้วนะครับนี่คือ งูปลอม เหมือนตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่มีเซนเซอร์นะขอโทษนะ พอดี มาถนัดเซนเซอร์ อ่ะได้แค่นี้ก็บุญละ ไปมันจะทำคลิป เดี๋ยวเราจะไปทำมนุษย์พญานาค ไม่ทำแล้ว มันยากนะทำแค่นี้ก็พอละ อืม ชอบถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วย ไว้เจอกันบ๊ายบาย เฮ้ย ขอโทษถ้าหลุดคำหยาบ เจอกัน